โอ้ยนี่อะไรครับนั่นนะ อุ้ยตะภาพ อะไรวะเนี่ย เราจะไม่ยอมมาดู <laughs> เหมือน อย่างนี้ดักอะไรเนี่ย <laughs> โคตรเหม็น มาครับ มาลองไม้แรกกัน อุ้ยกัดกัดนี่โดนแล้ว โดนแล้วนะ ไมโครสปูนคิก เหมือนจะมีไซส์เหมือนจะมีไซส์ โอ้ย เหมือนจะมีไซส์ครับ ตัวที่หนึ่งมาแล้ว นี่ เราต้องไม่ปล่อยให้มันหลุดไปครับ <laughs> เดี๋ยวมันพาพวกหนี โอ้สายสวย นี่ครับ แล้วเราจะเอามันขึ้นมายังไง เดี๋ยวลองยกแล้วกัน จิปเปอร์ก็ลำบาก ยกมันขึ้นมาเลย <laughs> นี่แหละ นี่นะ ผลงานเจ้าไมโครสปูนคิงฟ็อกครับสีนี้เลยครับกระสูบตัวนี้เป็นตัวผู้แน่นอนน้ำเชื้อไหลเป็นสีขาวๆเลยนี่ โอเคครับกอบต่อ โดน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  โดน โดนแล้ว เอาหลุด เอา โถ่เอ้ย ไม่อยากให้หลุดเลย นี่โดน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  โดนเอาหลุดแล้วอยู่ อยู่ครับอยู่ครับ ใจร้อนไม่ได้เลย ตามเป็นฝูงเลยครับ นี่ไง ยกเลย นี่งานกระสูบไมโครสปูนคิงฟ็อกตะขอตัวเดียวนะครับ เอาอยู่ครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ อู้ ไม่โดน แม่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตรงนี้แหละ ไล่เป็นฝูงครับ กัดไม่โดน ว่าผมปั่นช้าไป วันบนน้ำตกน่าจะมีตัวตรงเนี้ยปัก นั่นไงมี นั่นไง มันตามมา อย่างเยอะอะ แต่มันกัดไม่โดน เดี๋ยวผมจะเคลียร์พวกเศษขยะหรือว่าเศษสวะนี้ออกนะครับ ตอนนี้มันติดเหมือนเศษสวะมันอยู่ตรงกลางลำห้วยนี่พอดีเลย ช่วงตีมันน้อยครับก็เดี๋ยวจะเคลียร์ออกแล้วไปตีหมายอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาตีใหม่ ลองติดตามมันได้เลยครับ
I've been looking out for somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine, everybody's watching you. I wanna make you mine. The way you looking,
จะคือกระสูบหรือเปล่าคะ นะ
the way you smile, it's like you put a spell on me. Always on my mind, my mind.
มันจะเป็นกระสูบ นี่ไง นี่ไง บอกแล้วเป็นกระสูบ ไมโครสปูนคิงฟ็อก ใสสวยนะฮะ มาแล้ว <laughs> พอดีว่าตรงน้ำตกไม่มีตัวครับก็เลยออกมาตีรอบนอก นี่ครับไมโครสปูนคิงฟ็อกครับหมายน้ำตกที่ผมเคลียร์เศษสวะเศษกิ่งไม้ออกไว้ครับ แล้วไม่ได้มาตีวันนี้ก็เลยมีโอกาสมาตีแต่ไม่มีตัวครับก็เลยออกมาตีรอบนอกครับ เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นช่อนมาครับ สลับกันตีไปอย่างนี้เรื่อยๆครับนะ
I've been looking out for somebody just like you.
กัดแล้วครับ นี่ไง สลับกันตีครับเดี๋ยวช่อนเดี๋ยวกระสูบเดี๋ยวชะโด นี่ฮะ ฟีนแพดดี้คิงฟ็อกครับไซส์ไม่โตครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ โอ้โหสวยงาม ติดกิ่งไม้สวยงาม โอ้ยมีตัวนะ มีตัวมันตกใจแล้ว ถ้าผมตีเข้าช่องนี้ผมได้แน่ๆนะได้แน่ๆได้แน่ๆได้แน่ๆบอกเลยก็ได้แน่โอ้ยเหี้ยไม่โดน บอกเลยอันนี้คือผมกากเอง บอกเลยกันมีตัว ขออภัยในบางมุมที่ไม่สุภาพครับที่สะบัดออกมา นอกจากนิ้วกลางงอไม่ได้แล้ว สะบัดออกมาหยาบคายแต่ค่ะ มาแล้วล่ะ มันน่าจะอภัยให้ผมแน่ถ้าผมได้ตัวมันมา ปึ๊บอย่างนี้แหละ นั่น อ๋อเป็นไอ้ป๊อก เฉย ทะเวช่อนเรียบร้อยโมอีกแล้ว นี่ไงเห็นไหม มีตัวมีตัวมีตัว นี่ไง ใสสวย โอ้ ตามเป็นคู่ท่านนะ นี่ นี่ฮะ อกหักจากกระสูบครับก็เลยเปลี่ยนแนวตีปลาช่อนครับกบยางกรีนแพดดี้
Way you smile, it's like you put a spell on me.
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ
Always on my mind, on my mind.
แปรปรวนมาก อากาศแปรปรวนมากเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดออกนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับกลับกันดีกว่า